โอเคสู้ๆครับ
ฮาวีครับโก้ อ้าว
อืม
เสียบังแต่
อีซี่บอยเล่นไรเดอร์พี่
เขาได้ทุบหมดเลยว่ะ
วนถ่วงอยู่ โอ้ พลาดทีเดียวเขาได้ทุบไปหมดเลยนะ
ไปเอาคืนก็ได้พี่
เยี่ยมยิงจากบ่อไอ้สัตว์
เอาลูกแก้วให้แตกก่อนนะ
มีเสาอยู่กลางอันหนึ่งอ่ะ
เก็บไฟกลับก่อนแล้ว จะดุ้งเลย เผาใครวะเผาฝั่งเขาหรือฝั่งเราเนี่ย
ฝั่งเราผมล่วงไปแล้วพี่ผมล่วงไปแล้วนะ
เรา อิทาจิโดน
เป้มึงทำร้ายเป้มึงไม่ไปยิงอ่ะ
มาได้ยังมาได้ยังมาได้ยัง
เฮ้ยใครโอ้โห เฮ้ยกูทุบประมาณนึง
ตามแล้วกูดักให้ไป
สวยสวยครับ
ตีสองตกหน้าบ้านเราครับ
เลยล่างสบายจัดล่างสบายจัด
สวยสวย
เปิดให้แล้วครับเข้าได้ครับ
แฟงอยู่ไหนวะ
เอาเผาไปน้อง
ผมล่วงอยู่
มากลางแล้วบอกนะเอาเผาพี่ไป
มากลาง
ช่วยล่างหน่อยครับเสาล่างครับ เสาเราล่าง
โอ้ยเฮียใครมันจับกูไอ้สัตว์
ใจเย็นอย่าโดนมาอย่า
แฟงมาตรงกลางมาแลกตรงบัตรแลกหมัด
ลงพี่
โอ้ย
โอ้ยตกแล้วกูตายแล้ว
บนโดนตีฟรี
เขาเดินล่า
บนโดนตีฟรีครับพี่ลูกแก้ว
ที่เสาอยู่กลางครับที่เสาอยู่กลาง
เข็มเขาล่างเข็มเขาล่าง โอ้เชียโดน
ที่เสาบอกนาครับที่เสาบอกนาที่เสาบอกนา
เรากลับไม่ให้
ตี
สวยสวยเข็มสวย
ตีเสาตกบนครับ
พี่เอกเล่นเผาเลยครับพี่
เข้าเลยบ้านแตก
โอ้ยเหี้ย
กลางเลยครับ
โอ้ยไม่เห็น
เฮ้ยโอ้โหแม่งอีทิ้งเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยทุบอยู่บ้านกันบ้านกันนึง
สวย
ใหญ่ก็ทุบไปนะ
สวย
ตีเสาตกบนครับ
โอ้ยเฮ้ยโทษไม่ทัน
ตีลูกแก้วบน ใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกไปให้
ตอนล่าง
กลางเด้อดูกลางมันไหลมากลาง
เอ้า
ตอนล่างเข้ามาเหรอเปิดให้
ใครก็ได้แจกมานากูหน่อยครับแจกมานากูหน่อย
ถึงบ้านครับ
โอ้เจ็ดแม่ด่าอีไอ้สัตว์
ล่างลูกแก้วล่างครับลูกแก้ว
ตายหมดเลยแม่งมาเป็นขโยงเมื่อกี้
ตีเสาอยู่กลาง
โอเคครับรีเซ็ต
เข้าล่างตัวหนึ่งแต่ว่าไม่มีมานา
ที่เสาอยู่กลางครับกลางเรา
ตัวบุก
โดดตก
ผมเปิดแล้วนะผมกำลังจะพาเล่นกลางนะ
เก็บดูหน่อยครับ
มันไม่มีมานามันเข้ากลางอ่ะมีตัว
ไหนก็ได้
มีมานา
เฮ้ย โอ้โหเย็ดแม่งยิงกูทิ้งเลยเหรอวะ
โอ้ยหลุด
เหี้ยแม่งยิงเลย
เจอช็อตเข้าล่าง
เข้าได้
ไปกลางไปเลยกลางไปเลย
ล่างไม่มีมานา
กลางมีทุบกลางมีทุบ
ไม่มีมานามันอะ มาหาของ
สวยสวยสวย ตีเสาตกหน้าบ้านเราเยอะมากตรงกลางมาเอาด้วยนะ
กลางเข้า
เหมือนบุกไม่ค่อยเข้าเลย
จับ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 แล้ว
ถ้ากลางยิงได้ยิงไปเลยน่ะ
เดียวไม่โดนเสา
เหี้ยละ
ระวังเลือดเสา
ว้ามา
แม่งกระเบื้องหน่อยแม่งกระเบื้องหน่อย
ครับตีเสาตกกลางหยิบไปเล่นได้ตีเสาตกกลาง
เหี้ยเอ้ยสัตว์
ใครมายิงกลางได้บ้างวะเนี่ยไม่มีเลยเหรอ
มา
เข้าล่างหนึ่งตัวเข้าล่างหนึ่งตัวที่หลินเป่ยรอเลย
กลางว่างมากเลยกลางว่างมากเลยกลางว่างเลยอ่ะ
เรากำลังเข้าไม่พร้อมกันนะเสามันเต็มเท่าเดิมเลยนะเหมือนไม่ได้ รอกันหน่อยรอกันหน่อยรอเล่นพร้อมกันหน่อย
รบกวนคอหน่อยคอหน่อย
เคลียร์ให้หน่อยเคลียร์ให้หน่อย
โอ้โหระเบิดใส่
มันมีมานาสองตัวนะ
เคลียร์ให้หน่อยดิเอาอีซี่วาลเผาไปแล้ว
โอ้พี่เอกตรงนั้นไม่มีนานแล้วนะ
กลางนะกลางนะ
ใจเย็นใจเย็น
ล่างเข้าง่ายนะล่างมันไม่มีมานาเล่นอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนดึงกลางก่อน
ถ้าไม่มีมานาเข้าสัก
วันนี้ไม่มีมานาวันนี้ไม่มีมานา
กลางมาหน่อย
เฮ้ยของออกล่างเลือดป้อมออกล่างพี่
เราบุกไม่พร้อมกันเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่
เอายัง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 
สี่วิเราเกิดครับสี่วิเราเกิด
มาไหมครับมาไหมครับยัง
สวยกันดาวสวยมาก
กลางก็เข้าเยอะนะระวังนะ
เอายังเอายังเอายัง
ผมเกินนะพี่ผม
พี่เอกเดี๋ยวผมใช้มาหน้าหมดเดี๋ยวพี่ถือทุบเลยนะ
โอเค
พี่ยัดไปเลยได้ไหมอ่ะ
เออเนี่ยอีไปเลยเออนั่นแหละ
เนี่ยเราเข้าไป
มาครับมาครับ
ได้ล่างเข้าได้
ครับเข้าได้แล้วครับเปิดให้แล้วครับ
ล่างเข้าได้นะครับ
อย่าออกบนนะอย่าไป
มาบนสองตัวเข้าบนสองตัวของเรา
ล่างเข้าได้พี่ล่างเข้าได้พี่เต้สวย
อ๋อชิบหาย
กลางอ่ะ
มันเข้าเยอะเข้าป้อมเยอะ
ทุบหลุดไปแล้วโอ้
คาตีฟรีคาตีฟรี
เลือดออกบนเลือดออกบนเลือดออกบน
อีกลางมาหน่อยใคร
เข็มเขาได้เข็ม
เอ้ยทุบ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 
อีกลางมาหน่อย
เรียบร้อย
เอาไม่มีมานาอีนะล่าง
เข็มเข็มเดี๋ยวพี่เปิดให้เข็ม
ได้พี่ได้พี่
เดี๋ยวพี่เปิดให้แม่ล่าง
ตัวบุกเกิดยังครับ
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
มาดิมาดิพร้อมพร้อมพร้อมอยู่พร้อมอยู่
เขาอยู่กลางเนี่ย
เฮ้ยมานาเต็มเข้าบนโอเคพี่เบลสวย
เข็มเขาได้มันไม่มีมานานแล้วนะต้องหลบเอาอ่ะสวยสวย
ให้หน่อยนะเมื่อกี้อ่ะ
ยิงเลยยิงยิงยิง
โทษโทษ
ยิงอีก
เฮ้ยบ้างเข้าฟรีเลยเบล
พี่พี่พี่ท็อปพี่ท็อปลุมหน่อยลุมลุม
โอ้ยเก็บของกันพอดี
เนี่ยโยนไปทาง
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหแล้วไม่ตาย
ตรงซ้ายอีหมดเลยแหละเบลเหลาอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นเอามา
เฮ้ยอย่าล้างหน่อยอย่าล้างหน่อย
กูเหลาไปเกือบล้านไอ้เหี้ยสวย
พี่
สวยสวยพี่สวยสวย
กูเหลาไปเกือบล้านแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหรอกนะ
ไม่ไรยาเขากลับ
รอกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงสวนเลย
9 วิ9 วิ
โอเคเกิดละได้ครับน้อง
เก็บไฟไม้หน่อยได้ไหมอ่ะไฟอ่ะ
เก็บไฟไปถล่ม
ล่างนะ
บนหลุดมา
มานาเต็มเต็มพี่บนมานาเต็มเต็มเลยสวย
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยมันยิงกูเลยว่ะไอ้เหี้ยลงซอพ่อมึงไอ้
ไปไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไม่มีมานานะไอเนี่ย
กลางเขาเยอะนะ
โดนยก
กลางเยอะปะ
ได้อยู่ได้อยู่
เข้าได้เข้าได้
ยาออกกลางยาออกกลางสองอันยาออกกลางสองอันพี่
ส่วนอยู่ครับ
โอ้โหไม่ทัน
โดนยิงทิ้งเลยว่ะข้างล่างเข้าหนึ่งนะ
เลือดเสาออกกลางไว้แล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ได้อยู่
ได้บ้านเขามี
ไหนว่างไหนอีกลางมาเลยดิ
ออกกลางอีกอันหนึ่งเสาอะ
พี่นัท
รอ
พี่นัท
กูกำลังจะเกิดรอกัน
ปอนตายง่ายเกินปอน
ผมไอ้นี่ไป
อีเลยสวย
กลางเขาเข้านะ
เอมีกลางได้เข็ม
ตีเสาตีเสาไปเล่นได้
ล่าง
ได้นะเข้าได้นะ
อาสี่เขาได้สวยสวย
ล่างหลุดหนึ่งนะ
เลือดเสาจะออกเลือดเสาเลือดเสา
พี่ด็อปพี่ด็อปข้างหลัง
มา
ล่างผมตายนะล่างผมตายนะ
รับยาบนหน่อยครับ รับบนคน
วิ่งมาเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์แล้ว
เอายาเสา
แตกแล้วแตกแล้วร้านนึง
สวยสวยสวย
กลับหน่อย
ไอ้กลางว่างบนว่าง
ร้านเดียวร้านเดียว
ตัวบุกรอไปนะรอบนึงครับเดี๋ยวไปจบนะตัวบุกรอก่อนนะรอบสุดท้าย
เปลี่ยนของเลยครับเปลี่ยนของเลย
10 วิ10 วิ10 วิ
เปลี่ยนตีเสาเปลี่ยน
ผมเกิดแล้วเดี๋ยวผมนำเล่นกลางให้
รอแล้วนะรอแล้วนะ
เข้ากลางระวังนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเล่นมานากูหมดเลย
เขามีทุบว่ะเดี๋ยวผม
พี่ดอ
เฮ้ยล่าง
เอายังเอายังเอายัง
เอ้ยกลางกลางกลางต้องเขามีเผาว่ะ
เคลียร์ปากทางหน่อยถ้าจะเล่น
เข้าล่างสองตัวเข้าล่างเข้าล่าง
เฮ้ยโอ้โหทุบ
กลางเข้าได้มีใครเล่นไหมโอ้โหไอสัตว์เอ้ยแม่งยิงย้อนเลยสวยสวย
ไปนะ
มีไปสวย
ที่เขาฮิวสาม
ไม่เห็นทุบไปเฮีย
ยิงได้ป้า
ฮิวเขาเยอะนะฮิวเขาเยอะนะ
เอาฮิว
ไม่เข้า
เข้า
เออไฟไปเล่น
ล่างไม่มีมาไหน
ไปรอเข้าพร้อมตัวบุกเกิดได้ไหม
เอาไฟมาดิเอาไฟมาเอาไฟมาเดี๋ยวไปเล่นให้เอาไฟมา
เอายากลับหน่อยพี่
บุกเกิดแล้วนะเราเกิดแล้วนะ
ตีเสาอยู่กลางนะครับ
เข้ากลางเข้ากลางมันเข้า
มียาสามนะ
ตีเสาอยู่กลางเนี่ย
เนี่ย
ตีเสาอยู่กลางเนี่ย
บอสครับเขาไม่มีมานาอีนะพี่เราเข้าได้นะ
ตีเสาอยู่เนี่ย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าได้นะครับขวนให้แล้ว
เข้าได้นะพี่เบลยืนอยู่สวย
เมจิกมีอีได้ทีหนึ่งเมจิกมีอีได้ทีหนึ่ง
ไม่เขาจะสองหลอดแล้วนะเขาจะสองหลอดแล้วนะ
จับจับจับพี่จับไปกระสับจับแล้วพี่โน่น
สวย
มันมีอี
กลางโล่งอยู่นะกลางโล่งอยู่นะครับ
พี่เอกยาพี่เอกไปถือยาก่อน
เหลาไปเหลาไป
สี่เหลาอยู่
โอ้โห
กลาง
เลือดเสาจะออกเลือดเสาออกบนเลือดเสาออกบนเลือดเสาออกบน
หมดแล้วนะเลือดเสาออกบนหมดแล้วนะเลือดเราหมดแล้ว
มา ก่อนการดักกลับมาพี่มาก่อนการดักกลับหน่อย
โอ้โหยังไงยิงเข้ามา
เฮ้ยมันเหลาป้อมเรานะ
เข้ากลาง
พี่สี่ฮิวเขามีสี่ฮิวพี่
กลับไว้
ไปเอาฮิวกลับ
โอเคพี่เอาเลือดเสากลับ
พร้อมไหมครับ ตัวบุก
ระวังมัน
9 วิ9 วิ 9 วิ
ยาตกบนยาตกบน
มาเปิดให้ได้ครับ
ยิงเลยยิงเลย
มา
พี่แชมป์สู้ๆไอ้เหี้ย
เอามาป่วนให้แล้ว
แชมป์แตก
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
เอาสี่ฮิวอะ
ยิงได้ยิงเปิดยิงได้เปิดไปเลยนะ
ไฟลงยัง
บอสเขามีมานายิงไปเลยบอสเขามีมานาสวย
ไฟลงยังไฟลงยังเบน
สวยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาเลยเขาไม่มีมานาเขาไม่มีมานา
มาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ลงได้อีกลงได้อีกลงอีกลงอีก
เขาตกกลาง
โอเคพี่เอาเลือด
สวย
เราบ้านอยู่นะ
ใครเอาเข้าใครเข้าได้บ้างเข้าได้บ้างเพื่อนเปิด
สวย
สวย
จบได้จบได้นะจบได้นะ
เอายาได้เอายากลับมา
เก็บยากลับก่อนก็ได้พี่
มากลับก่อนพี่ตอนนี้
เก็บยาบ้านกลับก่อนเก็บยาบ้านกลับก่อน
กดกลางสวย
อีซี่เอายากลับก่อนพี่พี่บังวิ่งออกบนเลย
สวย
ออกกลาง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 เลยกลางรับ
เขาอีไม่โดนเขาอีไม่โดน รับล่างหน่อยรับล่างหน่อยเพื่อนโอ้โหโดนอีว่ะโดนอี
พี่เปลี่ยนอีพี่เปลี่ยนอีเปลี่ยนอีไอข้างหน้า
พี่แฟงไม่เก็บได้บ้านล่างเหรอพี่มันยังไม่เก็บ
ไม่อยู่ยา
เข้าล่างตัวหนึ่งเข้าล่างบ้านเราตัวหนึ่งพี่เข้าล่างบ้านเราตัวหนึ่ง
ยาเรามีหนึ่งเองเหรอ
ไม่ใช่มีอันเดียวพี่มีอันเดียว
เอายาไปยาไปทั้งนั้น
ปอนปอนช่วยตีหน่อยปอน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันมีอีทีนึง
เขาสามฮิวนะเขาสามฮิวนะ
เขาเหลือนิดเดียวแล้ว
เขามีมา
ใจเย็นใจเย็นปิดได้ใจเย็นปิดได้
เอาให้แตก
ไม่เป็นไรเล่นใจเย็นปิดได้ปิดได้
เดี๋ยวบุกอีกรอบนึงเนี่ย
บุกไม้บุกไม้รวมกันบุกไม้
บุกพร้อมกลางได้นะ
เนี่ยบุกพร้อมกันก็ปิดได้แล้วน่ะรอบน่ะ
ที่เสาอยู่บ้านสองอันนะหยิบไปได้ด้วยนะ
โอเคพี่เบลเกิดแล้ว
ไม่ฮิวล้านหนึ่งแล้วโคตรไวเลย
เข้าบนได้นะครับเข้าบนได้
ฮิวมันเยอะเนี่ยตรง
พี่เป็นถือกันอีแทนก็ได้นะพี่
เฮียล้านสองแล้วอ่ะตูนเข้าได้โอ้โหเฮีย
เฮ้ย
แม่งอีสวยเลย
กลางเข้าไหมครับเดี๋ยวจะ
มียักษ์มาได้กลาง
ได้ครับบอสเขาไม่มีมานา
บนเข้าได้เลยบนวิ่งสบายสบายเลยข้างบน
บอสเขาไม่มีมานาอีเลย
เราต้องฆ่าบอสว่ะ
สวยสวยสวย
โอ้โห
สวยสวย
อันตีได้ยาครับ
สวยครับสวย
รับยากลางหน่อยรับยากลาง
พี่ถือฮิวกลาง
ไม่มีมานาอำนาจไม่
พี่ระวังพี่พี่อย่าตายพี่พี่อย่าตาย
โอเคโอเคทราบทราบ
พี่
ปวดหน่อยนะป้าปวดได้ยังปวดได้ยัง
แป๊บนึงพี่อาสื่อถือฮิวเสาไว้ก่อน
บอลซับเขาไม่มีมานาอีสักคนเลยนะมีแค่
อุ้ยเชี่ยโดนดูดโอ้กู
พี่อาสื่อหลบก่อนพี่
โอ้โห
วัน
พวกนี้มันเล่นเกมยื้อนี่หว่าพวกนี้
สวยอีซี่ พี่ หมดน้ำหมดแล้วโดนทุบโอ้โห
พี่ได้ยามาอีกอันหนึ่งพี่ได้ยามาอีกอันหนึ่ง
ยา
รับบนได้ไหมพี่บังได้ยาสวย
โดนยกพี่
ได้ยามา
ไม่มีมานาน
ได้ละ
เข้าล่างตัวหนึ่ง
ยาน่าจะมีสองมาตอนเนี้ย
สอง
เข้าบนได้นะเข้าบนได้หมดเลยนะไปเลยวิ่งไปเลย
บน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 
โอเคโอเคโอเค
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
จับจับจับเลยพี่
เอาไฟเปิดให้รอบนึงนะเอาไฟเปิดให้รอบนึง
ยาเรามีสองนะไอ้เขายาไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยาหลุดล่าง
ยาออกล่างยาออกล่าง
บ้านเราตายหมดแล้ว
พี่ไอ้นี่ไม่อยู่ไง
กันดาวดักดักสวยดักเลยพี่
ได้ยาเท่ากัน
เออสวย
กลับเลยพี่
เข้าได้นะบน
เปิดจริง
จบเหลาเหลาโหเหี้ยอีไม่เข้าเลย
เราไว้เราไว้
แน่เลย
เดียว
สวย
เดียวนิดเดียวขอหน่อย
อ๋อ มันอี
เข้าบนได้นะครับ
โอ้โห
ไม่ได้ละ
โอเคตัวบุกรอตัวบุกอีกรอบนึง
บุกรอก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นาทีหนึ่งยื้อได้อยู่ยาเสาบ้านเรา
ถ้าไม่ไหวเล่นเกมโซนได้นะไม่ไหวเล่นเกมโซนได้นะ
ไหวไหวบุก
ยาเราเยอะกว่าพี่ยาเราสาม
เสาสาม
ยาเราสาม
อีก3 วิ
5 วิ5 วิเกิด5 วิเกิด
เฮ้ยเพื่อนเปิดได้แล้ว
ยาสาม
พี่เอกยาอยู่หลังเสานะพี่เอ้ยพี่เอกเล่นมานะตรงกลางแทนผมหน่อย
ไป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  ปวดเลยไปเข้ากลางเลยปะ
โอ้โห
โอ้โหนี่ยิงกูทิ้งเลยเหี้ย
หน้าหลุด
เข้ากลางได้เลย
ล่างไม่มีเวลาล่างไม่มีเวลา
พี่บังเข้าแล้วพี่บังเข้าแล้ว
เลยพี่เบล
พี่บังเข้าพี่บังเข้าอีเลยอีเลย
โอ้ย
พี่เบลอีเลย
แล้วกู
พอปิด
โอ้โหพี่เบลอีไม่โดน
ไม่โดน
เบลว่าวว่ะ
พี่เบลอีไม่โดนนะพี่เมื่อกี้
เออยา
แม่งเลย
ยาโต
โอ้ยหลังบ้านแตก
บิวสวย
สวย
หลังบ้านแตกพอดีนะเนี่ย
พี่เบลเป็นคนปิด
จี
ไอ้เหี้ยตรงกลางเคลียร์เยอะจัดน้อง
เฮ้ย
ทำไมสกอร์กู